สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะทุกท่านวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ เอฟ ซี ค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี คะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นพี่น้องเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านถ้าบ่มักบ่ชอบกะรอดูเลขเด่นประจำวันได้นะคะทุกคนเผื่อชอบนะทุกคนแนวทางไม่ได้เข้าทุกวันแนวทางไม่ได้หลุดทุกวันใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านมีสติในการรับชมและรับฟังนะคะทุกท่านก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูก่อนนะคะว่าวันที่ห้าเข้าหรือหลุดวันนี้ใจก็ทำแบบอืมยังไงล่ะทุกคนผลรวมก็ไม่ครบนะคะทุกคนเอาไม่เป็นไรทำต่อไปตื่นสายทำใจนะคะทุกคนขอโทษขออภัยวันที่ห้าตุลานะคะใจให้เด่นศูนย์และหกมาสามห้าห้าสามเก้าหลุดนะคะหน่อยทีวีให้หนึ่งสองแปดมาสี่เจ็ดเนาะทุกคนหลุดนะคะหน่อยสตาร์มาเก้าแปดห้าหนึ่งเก้าไม่เข้าหน่อยท้องถิ่นมาสี่หกสองสามห้านะคะก็ไม่เข้าทุกคนเด่นมาหกนะคะหกสองสองหกไม่เข้าแล้วทีนี้มาเข้าอะไรมาเข้าศูนย์นะคะทุกคนศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะแล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ของนอยกิจกับนอยกานะคะทุกท่านเอาแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านมีสติในการรับชมและรับฟังแนวทางที่ใจวางให้นะคะทุกท่านมือนี้ก็ตื่นสายก็ทำอะไรหลายๆอย่างไปด้วยถ้าช้าขอโทษขออภัยนะคะทุกคนมาดูวันนี้ค่ะจากที่ตัวเด่นผลรวมจากฮานอยมัดรวมนะคะได้สามได้สามกับเก้าเนาะทุกคนมาดูคู่กันว่าทุกคนจะชอบไหมนะคะสามค่ะสามสองสองสามสามเก้าเก้าสามสามแปดแปดสามสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะเก้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสองสองเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ คู่ตัวเด่นนะคะก็คือ เอ่อ สามเก้าเก้าสามนะคะ คู่ที่ชอบนะ คือ เก้าแปดแปดเก้า ค่ะพี่น้อง เป็นจังไดค่ะพี่น้องค่ะ มักบ่ มักค่อยตามเด้อพี่น้อง บ่มักบ่ชอบผ่านประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทุกๆวัน เอ่อ ทั้งวันนะคะ ทุกๆรอบจะพูดผิด สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ฮานอยมัดรวม ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานสุภูสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ